สวัสดีครับผมไทยสุรวุฒิและนี่คือช่วงเวลาของพี่ไทเล่าให้ฟัง วันนี้นะครับมีการอัปเดตข้อมูลเรื่องของวีซ่าการเกษตร ให้คุณได้ทราบกันนะครับสำหรับใครที่รอคอยกันมาเนิ่นนานทีเดียว จริงๆแล้วนี่ผมนี่ติดตามข่าวกันทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีข่าวออกมาจากปากของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรนายลิตเติ้ลพลาวแม้แต่นิดเดียวเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็เลยไม่มีใครทราบว่าตกลงวีซ่าตัวนี้มันจะออกหัวออกก้อยกันแน่แต่วันนี้นะครับพอดีบังเอิญผมเข้าไปหาข้อมูลที่กระทรวงการต่างประเทศและเทรดของออสเตรเลียนะครับที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Department of Foreign Affairs and Trade นะฮะซึ่งในนั้นก็จะมีหลายหัวข้อด้วยกันที่เราจะสามารถหาข้อมูลได้ เรื่องของการทำโน่นข้อตกลงนี่หรือว่าแม้แต่เรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างประเทศ ที่อยู่ในหัวข้อ International Labor Mobility ซึ่งในนั้นนะครับวันนี้มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของวีซ่าการเกษตร แต่ว่าในส่วนของข้อมูลนั้นจะเน้นไปที่วีซ่าที่เกี่ยวเนื่องกันก่อนหน้านี้ วีซ่าที่มีชื่อย่อว่า PALM Scheme หรือว่า Pacific Australia Labour Mobility Scheme ทำไมจึงบอกว่าเกี่ยวเนื่องกันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่ามันเกี่ยวกันยังไง นอกจากนี้นะครับยังมีการพูดถึงการแก้ไขข้อบังคับด้านการย้ายถิ่นฐาน ของปี 1994 หรือว่าปี ถ้าเป็นพศของไทยก็เป็นปี 2537 ประมาณนั้นนะครับ การแก้ไขข้อบังคับตัวนี้มันจำเป็นเพราะว่า พอแก้ไขแล้วปั๊บเนี่ยจะทำให้วีซ่าการเกษตรนั้นสามารถจะเปิดใช้งานใช้บังคับได้ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวีซ่าการเกษตรนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าตัววีซ่าการเกษตรเนี่ยเขายังไม่ได้ระบุรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนเลย แต่เหตุผลที่เขาต้องมีการแก้ไขข้อบังคับเพราะเนื่องจากว่า ทางรัฐบาลอยากจะให้โครงการนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้เลย สำหรับข้อมูลอื่นๆที่อยู่ในเพจหน้านี้เท่าที่อ่านดูนะครับก็จะพูดถึงว่าเมื่อไหร่ที่รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่าเนี่ยได้รับการสรุปมาจากฝั่งรัฐบาลแล้ว รวมทั้งรายละเอียดที่เกี่ยวกับวิธีการเข้าร่วมนะฮะในฐานะของนายจ้าง หรือว่าลูกจ้าง ถ้าเกิดว่ามีการสรุปเมื่อไหร่ ก็จะมีการนำมาอัปเดตให้ทราบกันแน่นอนในอนาคต นั่นแปลว่าอะไร มันแปลว่าตอนนี้ข้อมูลในฐานะนายจ้างก็ยังไม่มีชัดเจน ยิ่งข้อมูลในส่วนลูกจ้างนะครับ ไม่ได้มีการพูดถึงเลยว่า เอ๊ะ ลูกจ้างจะหน้าตาเป็นแบบไหน มาจากประเทศไหนได้บ้าง แล้วก็เงื่อนไขของการรับสมัครจะเป็นยังไง อันนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะครับ แต่พออ่านข้อมูลลงไปอีกนิดหนึ่งมันจะมีเอกสารที่แนบมาในตอนท้ายของหน้านี้เขาเรียกว่า Fact Sheet นะฮะ ซึ่งก็จะมีข้อมูลรายละเอียดที่น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าข้อมูลที่อยู่ใน Fact Sheet ที่ลงวันที่ 30 กันยายนก็คือวันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และผมเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้ น่าจะทำให้ใครหลายๆคนที่สอบถามมาว่ามีการโฆษณารับสมัครคนที่จะมาเข้าร่วมโครงการในวีซ่าการเกษตรนี้ตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามเพจต่างๆ เต็มไปหมดนั้น เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า วันนี้เคลียร์แน่นอนนะครับว่าณวันนี้ทุกอย่างยังไม่ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาหลอกคุณได้ง่ายๆนะครับ ต้องใจแข็งอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ ฟังข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงจากทางรัฐบาลออสเตรเลียก่อนดีกว่านะฮะ ผมเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าแต่อย่างใด ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นแค่คนเล็กๆคนหนึ่งที่ชอบติดตามข้อมูลตรงโน้นตรงนี้ แล้วพอเห็นว่าเรื่องราวของโครงการวีซ่าการเกษตรเนี่ยมีการหลอกลวงกันเยอะเหลือเกินในอินเทอร์เน็ต ก็เลยอยากจะเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่ออกมาจากรัฐบาลออสเตรเลียโดยตรงนั้น มาเล่าสู่กันฟัง อย่างน้อยคุณนั้นได้ทันเหตุการณ์นะครับ มาว่ากันถึงข้อมูลที่อยู่ใน Fact Sheet กันดีกว่า วีซ่าการเกษตรตัวนี้วัตถุประสงค์หลักในการก่อตั้งขึ้นมานั้นก็เพื่อต้องการที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมต่างๆของออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเจ้าตัววีซ่าตัวนี้ระบุชัดเจนเลยว่าออกแบบมาเพื่อรับแรงงานต่างชาติที่มีทักษะหรือว่ามี skill รวมทั้งที่มีทักษะเพียงแค่ครึ่งๆนะครับ คือเรียกว่า semi skill แล้วก็รวมทั้ง low skill ด้วยนะครับ คืออาจจะไม่มีทักษะเลยก็ว่าได้ ที่สามารถจะเดินทางเข้ามาทำงานในภาคธุรกิจการเกษตร แล้วก็อาจจะรวมถึงธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปเนื้อสัตว์ ธุรกิจการประมงรวมทั้งป่าไม้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงแรกนี้จะมีเพียงแค่ไม่กี่ประเทศที่จะได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้และก็ทำข้อตกลงร่วมกันนะครับในการส่งแรงงานจากประเทศนั้นๆมาที่ออสเตรเลีย แต่แน่นอนนะครับใน Fact Sheet นี้มีการระบุชัดเจนเลยว่าในอนาคตนั้นจะมีการประกาศรายชื่อประเทศที่จะมีโอกาสเข้าร่วมเพิ่มขึ้นแน่นอน ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นหลังเดือนเมษายนปีหน้าด้วยซ้ำไปนะฮะสำหรับกลุ่มประเทศแรกๆที่จะมีโอกาสเข้ามาในโครงการนี้ก่อนใครเลยก็คือ กลุ่มประเทศที่อยู่ในหมู่เกาะแปซิฟิกนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มีโอกาสในการขอวีซ่าตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Pacific Australia Labour Mobility Scheme หรือว่า PALM Scheme ซึ่งปัจจุบันมันก็มีอยู่แล้วนะครับสำหรับวีซ่าตัวนี้ อันนี้จะเป็นวีซ่าหลักในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ในช่วงนี้ก่อนเลยนะครับ สำหรับรายชื่อประเทศที่อยู่ในโครงการนี้และมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นขอวีซ่าตัวนี้เข้ามานั้น ก็มีประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกนะครับ อย่างประเทศฟิจิ คิริบาติ นาอูรู พาปัวนิวกินี ซามัว โซโลมอนไอแลนด์ ติมอร์เลสเต ทองกา ตูวาลู วานูอาตู ทั้งหมดนี้คือรายชื่อประเทศที่คนของเขานั้นสามารถจะขอวีซ่าการเกษตรเข้ามาก่อนได้ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตามโครงการแล้วเนี่ยก็ปลายปีนี้จะเป็นชุดแรกนะครับที่สามารถจะรับเข้ามาได้ ตามข้อมูลที่ระบุไว้นี้น่าจะเป็นช่วงระหว่างเดือน ธันวาคมปีนี้ไปถึงประมาณมีนาคมปีหน้านะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นสถานการณ์ของโควิดเป็นยังไงควบคุมกันได้ดีแล้วหรือไม่ ที่สำคัญนะครับก็ต้องดูเรื่องของความพร้อมในการที่จะหาสถานที่กักตัวด้วยว่าทำได้ทันหรือเปล่า ถ้าทันก็คงจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้ยังระบุชัดเจนว่าแรงงานที่จะเข้ามาในเฟสแรกนี้จะต้องเป็นแรงงานที่เคยมีประสบการณ์จากการถือวีซ่า PALM Scheme มาก่อนนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นการย้ำครั้งที่2ว่าประเทศไทยยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อแน่นอนนะครับ เพราะว่า ไม่มีทางเลยที่คนไทยจะมาถือวีซ่าตัวนี้ได้นะครับสำหรับที่ชื่อว่า PALM Scheme นะครับ เอาเป็นว่า กลุ่มประเทศไทยนั้นน่าจะมีโอกาสในเฟสที่2นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ระบุไว้ใน Fact Sheet บอกว่า ตั้งแต่เดือนเมษายนปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการประกาศเพิ่มจำนวนแรงงานที่จะได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ และยังระบุด้วยว่านะครับจะมีการเพิ่มจำนวนประเทศที่จะได้เข้าร่วมในโครงการเฟส 2 นี้ เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามตั้งแต่เดือนเมษายนปีหน้าเป็นต้นไปว่าประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นนะครับ เงื่อนไข ของการรับสมัครคนงานที่จะเข้ามาทำงานผ่านทางวีซ่าตัวนี้มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามที่ Fact Sheet นี้บอกมาก็แปลว่าตอนนี้ คุณผู้ฟังนะครับที่อยู่ในประเทศไทยก็อย่าเพิ่งไป เครียดมากจนเกินไปนะครับ ตอนนี้สรุปแล้วนะครับว่าข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องอายุการศึกษาเงินในบัญชีอะไรไม่มีออกมาทั้งสิ้นเลย นอกจากนี้ Fact Sheet ก็ยังบอกชัดเจนว่าถ้ามีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเทศที่จะได้มีโอกาสเข้าร่วม ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกันอยู่นะครับระหว่างรัฐบาลด้วยกันนั้น เมื่อมีการอัปเดตข้อมูลกันแล้ว เขาก็จะมาประกาศในเว็บไซต์นี่แหละ ผมก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เมื่อถึงวันนั้น ในระหว่างนี้สิ่งที่คุณทำได้อย่างเดียวก็คือการเตรียมความพร้อมเรื่องของภาษาอังกฤษ ลองฝึกนะครับ ฝึกทุกๆวัน ผมเชื่อว่า ทักษะการพูดการคุยการเขียนการอ่านของคุณเนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอน แล้วถึงวันนั้นไม่แน่นะครับบางทีโอกาสในการสมัครวีซ่าของคุณนั้นอาจจะกว้างกว่าเดิมก็ได้ บางคนอาจจะมาด้วยวีซ่า Working and Holiday Visa แทนก็ได้ หรืออาจจะมาวีซ่านักเรียนก็ได้ ซึ่งแน่นอนทั้ง 3 วีซ่านี้ที่พูดถึงนะครับ ทุกวีซ่าสามารถทำงานได้ทั้งนั้นเลย กลับมาที่วีซ่า PALM Scheme นั้นนะครับ ก็เป็นวีซ่าที่รวมเอาวีซ่าที่ชื่อว่า Seasonal Worker Program นะครับ แล้วก็วีซ่า Pacific Labour Scheme มารวมกัน เพราะฉะนั้นคนที่ถือวีซ่า PALM Scheme อยู่แล้ว และวีซ่ากำลังจะหมด ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสในการยื่นขอวีซ่าการเกษตรได้ ตามข้อมูลที่แจ้งไว้ใน Fact Sheet ก็บอกว่ามีแรงงานที่อยู่ในกลุ่มหมู่เกาะแปซิฟิกนี่กว่า 15,600 คนทีเดียวนะครับที่อยู่ในออสเตรเลียอยู่แล้ว และยังจะมีการรับเพิ่มแรงงานจากหมู่เกาะแปซิฟิกอีกประมาณ 12,000 คนด้วยกัน และนอกจากนี้ก็ยังมีแรงงานอีกประมาณ 55,000 คนจาก หมู่เกาะแปซิฟิกที่รออยู่แล้ว และพร้อมที่จะเดินทางเข้ามาออสเตรเลียเมื่อได้วีซ่า ส่วนในหัวข้อของจำนวนแรงงานที่จะมีโอกาสเข้ามาในช่วงของเฟสแรกนี้ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของนายจ้างที่ต้องการจำนวนแรงงานนั่นแหละครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันแล้วนะครับ ระหว่าง กลุ่มนายจ้างที่ได้รับการอนุมัตินะครับ และนอกเหนือจากนี้ก็มีการพูดถึงว่า ตอนนี้ได้มีการเจรจาอยู่กับประเทศอื่นๆด้วย เพียงแต่ไม่ได้มีการระบุชัดเจนว่ามีประเทศไหนบ้าง ซึ่งก็ได้แต่หวังว่าประเทศไทยจะมีรายชื่ออยู่ใน list เหล่านั้นด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่เกริ่นไปตอนต้น ประมาณเดือนเมษายนปีหน้าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น ส่วนรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจในหัวข้อถัดไป ก็มีเรื่องเงื่อนไขและการรับประกันต่างๆของตัววีซ่า พูดถึงเรื่องของที่พักอาศัย มาตรฐานความปลอดภัย การดูแลต่างๆนะครับ แล้วก็ยังจะมีพูดถึงนะครับว่าวีซ่าแบบที่มีนายจ้างที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าที่ของทางนายจ้างเลยแหละ ในการดูแลเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจ้างแรงงานที่มาจากต่างประเทศนะครับ และตัวลูกจ้างนั้นที่จะมาทำงานก็สามารถทำได้ทั้งแบบที่เป็นฤดูกาลไปนะครับ หรือว่าจะเป็นระยะยาวไปเลยก็ได้ แล้วก็ข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็บอกว่าลูกจ้างเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนนายจ้างได้นะครับ โดยที่ตัวเองนั้นยังได้รับสิทธิ์ต่างๆ ในการคุ้มครองตามกฎหมายอีกด้วยนะฮะ ผมว่าเป็นข้อดีเลยนะสำหรับข้อนี้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลามาทำงานแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเสมอไป บางคนอาจจะเจอเจ้าของหรือว่านายจ้างที่นิสัยไม่ดีก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะกดขี่มากๆ แล้วเรามาทำงานนะครับ ความสุขก็ไม่มีเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยบางทีก็อยากเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาบางวีซ่านั้นไม่อนุญาตให้เปลี่ยนแปลง คือให้อำนาจของนายจ้างนี่มากกว่า แต่ว่าถ้าวีซ่าตัวนี้เป็นไปตามที่ข้อมูลระบุไว้นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องดี นอกจากนั้นมีการพูดถึงเรื่องของการดูแลสวัสดิการ และเรื่องของความปลอดภัยของแรงงานด้วยนะฮะ แล้วก็มีอยู่ข้อหนึ่งพูดถึงว่ามีข้อกำหนดเรื่องของระดับภาษาอังกฤษขั้นต่ำของแรงงานด้วย อันนี้แหละครับที่น่าสนใจเพราะมีหลายๆคนถามว่าไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษเลยนี่จะเป็นยังไง แต่ทั้งหมดนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยนั้นได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมในโครงการนี้ด้วยหรือเปล่าก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้รับการคัดเลือกแล้ว เราจึงจะรู้ข้อมูลถัดไปว่าเงื่อนไขของการรับสมัครผ่านวีซ่าตัวนี้มันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นไปตามข้อมูลใน Fact Sheet นี้ชัดเจนว่าเรื่องของระดับภาษาอังกฤษขั้นต่ำนั้นจะต้องถูกระบุไปไว้ในเงื่อนไขด้วยแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าตัวเองนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษเลยเนี่ยต้องรีบฝึกนะครับ นับจากวันนี้ไปจนถึงเมษาปีหน้านี่มีเวลาอีกหลายเดือนทีเดียว ถ้าคุณเริ่มผมเชื่อว่าคุณต้องดีขึ้นแน่นอน อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเพียงแค่การนั่งรอฟังแต่ข้อมูลนะครับ ฝึกฝน ฝึกซ้อมภาษาอังกฤษด้วย กลับมาที่ข้อมูลใน Fact Sheet กันต่อ มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่เขาถามว่า แล้วไอ้เจ้าวีซ่าตัวนี้เนี่ยคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยสามารถจะยื่นขอ permanent residency ได้หรือไม่นะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะถือวีซ่าอยู่อาศัยถาวรได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบที่อยู่ใน Fact Sheet อันนี้ก็บอกว่ารัฐบาลยังให้คำมั่นสัญญาว่าวีซ่าการเกษตรตัวนี้มันจะเป็นเส้นทางลัดสำหรับหลายคนจะได้มีโอกาสถือวีซ่าผู้อยู่อาศัยถาวรในอนาคตแน่นอน เพียงแต่ในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆว่ามันจะทำได้ยังไง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการหารือเพิ่มเติมกันอยู่ ซึ่งยังอีกไกลมากๆทีเดียว แต่อย่างน้อยนะครับ เรื่องนี้รัฐบาลออสเตรเลียก็ให้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้เราพอเห็นช่องทางไว้บ้าง ทีนี้มาถึงหัวข้อว่าวีซ่าการเกษตรตัวนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการคุ้มครอง เรื่องของสวัสดิภาพอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคำตอบที่อยู่ใน Fact Sheet ก็บอกว่าทุกคนนะครับที่เป็นแรงงานมาจากต่างชาติเนี่ยเมื่อมาถึงออสเตรเลียแล้วตามกฎหมาย ก็มีสิทธิ์และก็จะได้รับความคุ้มครองในการทำงานเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะถือสัญชาติอะไรวีซ่าประเภทไหน คนที่เป็นนายจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายค่าจ้างต่างๆตามกฎตามบันทึกข้อตกลงที่มีนะครับให้ถูกต้องครบถ้วนไม่มีการโกงว่าง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็ต้องให้สิทธิ์ต่างๆกับลูกจ้างตามกฎหมายที่กำหนด รวมทั้งเรื่องของสถานที่ที่ทำงานจะต้องมีความปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็คนที่เป็นแรงงานที่ถือวีซ่าตัวนี้เข้ามาเนี่ยจะได้รับสิทธิ์และคุ้มครองเท่าเทียมกับคนที่อยู่ในประเทศนี้ แล้วก็ยังมีการพูดถึง 2 หน่วยงานที่สำคัญนะฮะว่าจะมีบทบาทในการช่วยกันดูแลข้อกำหนดต่างๆ ตามกฎหมาย รวมทั้งเรื่องของวีซ่า รวมทั้งเรื่องของสถานที่ทำงานให้มันถูกต้อง ก็คือหน่วยงานที่ชื่อว่า Australian Border Force และก็อีกหน่วยงานหนึ่งมีชื่อว่า Fair Work หน่วยงานหลังนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานแล้วเจอเจ้านายนิสัยไม่ดีนะครับ โกงเอาเปรียบเนี่ยแน่นอนชื่อหน่วยงานก็บอกอยู่แล้วว่าต้องทำงานแบบแฟร์ๆกันนะฮะถ้าไม่แฟร์หน่วยงานนี้เขาจะเข้าไปดูแลและจัดการให้คุณเลย และอันนี้ก็จะเป็นคำตอบอันหนึ่งนะครับที่บอกว่าคนที่เข้ามาด้วยวีซ่าตัวนี้เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนนายจ้างได้ ถ้าเกิดว่าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสวัสดิภาพนั้นไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีทีเดียวครับ มาถึงบทสรุปของ Fact Sheet นี้ก็ชัดเจนนะครับว่าวีซ่าการเกษตรนี้ดูแลและก็จัดการโดยหลายหน่วยงานด้วยกัน อย่างเรื่องวีซ่าก็ดูแลโดย Department of Foreign Affairs and Trade หรือว่ากระทรวงการต่างประเทศและการค้า ส่วน Department of Home Affairs ก็จะดูแลเรื่องของการยื่นวีซ่าการขอสปอนเซอร์ทั้งหมดเลย รวมทั้งให้การสนับสนุนผ่านทางหน่วยงาน Australian Border Force ด้วย ในส่วนของ Department of Agriculture Water and the Environment ก็จะดูแลเรื่องของความต้องการจากทางภาคธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ๆ ทีเดียว ทั้งหมดนี้นะครับ เราต้องคอยดูกันว่าทั้ง 3 หน่วยงานนี้จะมีข้อมูลข่าวสารอะไรออกมาอัปเดตให้เราทราบกันเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ตอนนี้ก็ต้องคอยดูว่าเฟสแรกของวีซ่าการเกษตร อย่างที่ผมบอกไปว่ายังไม่มีประเทศไทยอยู่ใน list รายชื่อนี้ มันจะสำเร็จหรือว่าออกมาหน้าตาแบบไหน และถ้ามันไปได้สวย เดือนเมษายนปีหน้าครับ ตามที่ Fact Sheet ก็บอกมา เราคงจะมีโอกาสทราบกันแน่นอนว่า ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในเงื่อนไขที่มีโอกาสขอวีซ่าหรือไม่ และที่สำคัญคือ ถ้าเป็นไปอย่างนั้น เงื่อนไขของการขอวีซ่าตัวนี้ มันจะมีรูปร่างหน้าตายังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนต้องรอนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัววีซ่าจะเดินหน้าไปไกลแล้วก็ตาม ณ วันที่เขาจะประกาศในเดือนเมษายน ณ ตอนนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ของโควิด มันยังรุนแรงอยู่ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการกักตัว เรื่องของการเปิดพรมแดนเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนถ้าทุกอย่างราบรื่นเนี่ย ผมก็หวังว่าณวันนั้นคงจะมีคนไทยนะครับ ที่จะมีโอกาสเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าตัวนี้มาทำงานกันอย่างที่ทุกๆคนรอคอยกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าช่วยตรวจสอบดูวีซ่าตัวอื่นๆด้วย ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนนั้นมีความสามารถหรือมีโอกาสที่จะสมัครวีซ่าตัวอื่นๆมาก็ได้เช่นเดียวกัน อย่ามัวแต่รอแต่วีซ่าการเกษตร ซึ่งยังไม่รู้เลยว่ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบไหน แต่ถามว่ามีไหม มันมีแน่นอน เพราะมันเริ่มต้นแล้วนะครับ เอาละครับ ลองดูนะครับ เผื่อคุณอาจจะมาด้วยวีซ่านักเรียนก็ได้ หรืออาจจะเป็นวีซ่า Working and Holiday ก็ได้ หรือวีซ่าอะไรอื่นๆอีกมากมายทีเดียว และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ถ้ามาที่ออสเตรเลียไม่ได้ ลองพิจารณาประเทศอื่นด้วยก็ได้นะครับ คุณจะไปที่ไหน มันก็เป็นโอกาสที่ดีของคุณทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจของคุณ คุณสู้หรือเปล่า คุณพร้อมหรือเปล่า และคุณเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหน พื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ ฝึกให้มันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวัน และผมเชื่อว่าโอกาสที่ดีจะเข้ามาหาคุณแน่นอน อาจจะเป็นที่นี่หรือประเทศอื่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นที่เมืองไทย ผมขอให้ทุกคนโชคดีในชีวิตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามพี่ไทเล่าให้ฟังกับผมไทยสุรวุฒิ แล้วก็ถ้ามีข้อมูล อะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้ หรือวีซ่าอื่นๆเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ